มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง นี่ครับปลาครับปลา นี่ครับ กินกับผักสมกุ้งครับนี่ผักสมกุ้งครับ นี่ครับ นี่ครับผักสมกุ้งครับนี่ห่อปลาครับ นี่ครับโอ้พี่น้องเอ้ย ผักสมกุ้งครับ จูซี่นี่ผักสมกุ้งมีนะครับนี่ ห่อปลาอ่านี่ครับ จิ้มน้ำพริกครับผม นี่ครับ จิ้มน้ำพริก นี่ครับ นี่ครับแซ่บแซ่บพี่น้อง อือหือ สุดยอดเลยครับ อืม ครับ อันนี้อันนี้ต้มปลาครับนี่ ครับ อันนี้ต้มปลาครับผมพี่น้อง ย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันเด้อมหาเฮงพามากินปลา นี่ครับแซ่บขนาดเลย สู่ อ่าอยู่บ้านเฮาบ่ได้กินดอกครับต้องมามามากินในซี่ครับ อันนี้ผักเก้งเคี้ยครับผม ผักเก้งเคี้ยห่อห่อกับปลาครับนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผักเก้งเคี้ยครับนี่ครับห่อกับปลาครับนี่นี่โอ้นี่ครับ นี่แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่แซ่บคักโอ้มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ มากินน้ำกันเด้อครับนี่ครับ นี่ครับ ต้มปลาครับผม ครับต้มปลา ปิ้งปลา ครับ ครับโอ้ยังแซ่บพี่น้องเอ้ย กินน้ำกันเด้อ ครับ นี่ปลาครับผม ปลาย่างครับผมเนี่ย สุดยอดอาหารบ้านเฮาครับแซ่บคักพี่น้อง นี่ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเพจหมาเฮงครับโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับ พี่น้อง